แกะเปลือกกลางแปลง สาระน่ารู้เรื่องเกษตร 4 แนวทางการเลือกใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ 1. เลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสม มีธาตุอาหารตรงตามที่พืชต้องการ ดูตามอายุ ชนิดของพืช ดินและสภาพอากาศ 2. เลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกอัตรา ตรวจดูความอุดมสมบูรณ์ของดิน และจากนั้นดูความต้องการของพืช เพื่อให้เลือกอัตราปุ๋ยได้พอดี 3. เลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกเวลา ตรวจสอบก่อนว่าพืชของเรานั้นต้องใช้ปุ๋ยในช่วงไหน และพืชต้องใช้เวลาในการดูดซับปุ๋ยนานแค่ไหน เพื่อที่เราจะให้ปุ๋ยกับพืชได้ถูกเวลา 4. เลือกใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธี วิธีเบื้องต้นคือใส่ปุ๋ยในดินที่ความชื้นพอดี แล้วใส่น้ำตาม แนะนำให้ใส่ปุ๋ยบริเวณใกล้รากพืช และพรวนกลบลงไปในดิน สนับสนุนโดย HB101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ธาตุอาหารพืชชนิดน้ำ HD นำเข้าจากฝรั่งเศส สารปรับปรุงดิน HD สารปรับปรุงดิน HD ไกปุ๋ยอินทรีย์ HD มูล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่